พาไปดูอาชีพที่เป็นอาชีพทำรายได้ดีเลยแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณ ไปทดลองเลี้ยงดูใส้เดือน
<laughs> ไม่กี่ตัวพอไหว แต่มาเป็นอย่างนี้นี่ <laughs> ขอลา
เวลาฝนตกลงมานะจำได้ตอนสมัยเรียนนะอยู่โรงเรียนพอฝนตกหนักมา
ค่ะ ค่ะ
น้องเขาจะฟูขึ้นมาเลยค่ะแล้วเขาก็จะพันกันเป็นก้อนก้อนที่พูดถึงนี่คือใส้เดือน
ไอ้
<laughs> นะคะคือ พบว่าโรงเรียนในสุรินทร์เนี่ยเขาสนับสนุนให้นักเรียนในโรงเรียนพัฒนาอาชีพเลี้ยงใส้เดือนนะคะแล้วก็นำไปกำจัดขยะอินทรีย์ในโรงเรียนหารายได้ได้มากทีเดียวแล้วแถมยังได้ช่วยสังคมอีกด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าใส้เดือนเนี่ยไปย่อยสลายพวกขยะอินทรีย์ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณครูโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณสุรชัยพรหมศรีบอกว่าโรงเรียนเริ่มโครงการเลี้ยงใส้เดือนโดยเลือกใส้เดือนดินนะคะจากแอฟริกามาเลยนะเพื่อช่วยกำจัดขยะอินทรีย์ขยะครัวเรือนในโรงเรียนแล้วก็ยังช่วยสร้างรายได้การเลี้ยงได้อีกด้วยจึงได้มีการศึกษาแล้วก็ทดลองเลี้ยงหลากหลายรูปแบบสุดท้ายมาลงตัวที่การเลี้ยงแบบบ่อซีเมนต์นะคะเพื่อให้นักเรียนหูหนวกแล้วก็ เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะมาศึกษางานได้อีกทั้งยังเป็นกิจกรรมเสริมการสอนวิชาเกษตรกรรมอีกด้วยนะคะก็เป็นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะหลังจากที่เลี้ยงใส้เดือนก็จะได้มูลใส้เดือนมาขายให้กับพ่อค้าที่จังหวัดอยุธยาแล้วก็จังหวัดปทุมธานีนะคะที่มารับถึงที่เลยแล้วเขารับซื้อราคาตันละ 40,000 ถึง 50,000 บาท 45,000 บาทนะคะซึ่ง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังนำมูลใส้เดือนไปผสมดินขายได้ ตันละ 13,000 บาทด้วย ราคานี้เนี่ยนะคะยังไม่รวมรายได้จากการขายพ่อพันธุ์ใส้เดือนนะที่ขายได้กิโลกรัมละ800
อืม
บาท ใส้เดือนกิโลกรัมละ800นี่ราคาดีมากนะคะ
พ่อพันธุ์ใส้เดือนมีแล้วเหรอ
เอ้าเพราะว่าใส้เดือนเนี่ยตัวหนักนะตัวหนึ่งเนี่ยใส้เดือนแอฟริกามันตัวใหญ่ด้วย
อ๋อ เมื่อกี้เห็นตัวยาวเฟื้อยเลย
ใช่ตัวยาวตัวใหญ่ไม่กี่ตัวก็กิโลแล้ว
ค่ะ อ๋อหนัก
กิโลละ 800ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ค่ะ
โอ้
ไป
ไปทำดีกว่านะคะส่วนเมือกเหนียวหรือว่าเยี่ยวใส้เดือนเนี่ยนำมาใช้ได้อีก
ค่ะ ค่ะ
เขาเอาไปผสมแล้วก็ใช้ผสมกับน้ำอ่ะแล้วก็ไปรดน้ำต้นไม้ก็เป็นปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งทำให้
อืม ค่ะ
ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามเป็นอย่างดี
ค่ะ
เอาอย่างนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ดูแล้วสนใจนะเราให้เบอร์โทรไปเลยนะคะติดต่อไปที่โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์นะคะหมายเลขโทรศัพท์
นะคะ
044 0425 51 ดิฉันเว้นวรรคผิดแหละต้องเป็น 044 เอาเว้นวรรคถูกละ
แล้วก็สามใช่มันสาม
044 แล้วแต่มันขึ้นต้นด้วยศูนย์ไง
อ๋อ
042551 นะคะเป็นเบอร์โทรของโรงเรียนโสตศึกษา
อ๋อค่ะ ค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงกัน
เอารายได้ดีจริงๆอะไรอะขายได้
อืมรายได้ดีจริงๆนะคะ
40,000 50,000 เลย
ก็โอเคนะ
แล้วแค่ขายตัวก็ 800ขายปุ๋ยขายดินโอ้ยได้หลายอย่างมาก
ใช่ ค่ะ